อ่า
Thermage
จัดไปเจ็บเจ็บไป
FLX น้องพอสทำแบบไม่แปะยาชาบ้างไหม
ไม่ ไม่สู้ ตอนแรกคิดว่าเจ็บสรุปไม่เจ็บนะเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะคะน้องพอสค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ Glaminno clinic นะคะ แล้วก็อยู่กับน้องพอสสุดหล่อของเรา
ครับ เย่
โอเค วันนี้เรามา follow น้องพอสเรื่องที่ทำ
ครับ
Ulthera ไป2 เดือนแล้วนะ
ครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
โชว์หน่อย โชว์ผลงานหน่อย
เออเป็นไง
เดี๋ยวนี้น้ำหนักลงปะ
น้ำหนักเท่าเดิม
โอ้ หน้าเล็กกว่าหมอไปแล้วจ้า
<laughs> เป็นไง
น้องพอส
หน้าเล็กลงหน้าเล็กลง
เดี๋ยวหมอไปทำ Ulthera ตัวเองดีกว่าวันนี้น้องพอสไม่ต้องทำแล้ว
จัดไป
แล้วน้องพอสไปถ่ายรูปถ่ายงานเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเป๊ะเป๊ะถ่ายละครเป๊ะเลยผมว่ามันกระชับหน้า
นะ กรอบหน้าดีขึ้น
เออ กรอบหน้าดีขึ้นด้วยความอายุมากขึ้นใช่ไหมเราอ่ะมันจะมีค่อยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันหายไปเลย
อ่ะ
เออ
ก็คือหลักการคือ Ulthera ยกคราวที่แล้วเรายกหน้าไปฮะนี่ยกตรงนี้ขึ้นยกอย่างนี้ยกอย่างนี้
อืมครับเออ
อุ้ยหน้าตึงเหมือนดึงไม่ออก
ตึงตึงตึง <laughs> ครับ
แต่เดี๋ยววันนี้นะคะก็
วันนี้จัดอะไร
2 เดือนหลัง Ulthera เราจะจัดงานผิวงานกระชับ Thermage
อ่า จัดไปเจ็บเจ็บไป
FLX น้องพอสทำแบบไม่แปะยาชาบ้างไหม
ไม่ แปะดีกว่า
น้องพอสแม่หน่อยเฮ้ยเด็กจัน
ไม่เอา ไม่สู้
ก็เดี๋ยววันนี้ทำเป็น Thermage FLX อันนี้เป็นงานแกน X นี่แกน X อย่างนี้
คืออะไรครับ
คราวที่แล้วเราเป็นงานแกน Y เรายก
อ๋อ
Ulthera เรายกหน้า
ยกขึ้นอย่างนี้
วันนี้เราจะมาทำให้หน้าเนี่ย lean shape
อ๋อเหรอ
แน่น
อ่า
แล้วก็คอจะได้แบบแนบ
อ่า
เรียวขึ้น
จัดไป
ต่อไปเนี่ยเป๊ะแล้วเป๊ะอีกปังกว่าเดิม
ลุย
นะ
สู้ตายวันนี้
แต่ระหว่างนี้เราไปแปะยาชาก่อนเหมือนเดิมเพราะว่าน้องพอส
แปะดีกว่าแต่จริงๆแล้วว่ามันก็มีคนทนได้นะมันบางคนเขาบอกไม่เจ็บแต่ผมมีปัญหากับพวกเครื่อง
ใช่
<laughs> ว่าโดนเครื่องแล้วเจ็บ
เขาเรียกว่าเปิดใจก่อน อันนี้คือ Thermage FLX ครั้งแรกในชีวิตวัยหนุ่มของน้องพอสนะคะ
ครั้งแรกครั้งแรก เออ
เดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะแปะไม่แปะยาชา
อ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวไม่แปะแต่ครั้งนี้ขอแปะก่อนนะ
เดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวค่อยดีลเดี๋ยวดีลตอนทำเครื่องอีกทีนึงก่อน
<laughs> จัดไป
โอเคไปแปะยาชาครับ
ลุย
เรียบร้อยแล้วครับ นี่น้องพอสทำเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
ตอนแรกคิดว่าเจ็บสรุปไม่เจ็บนะเนี่ยเออแล้วหน้าไม่บวมด้วยเห็นไหมเออ ไม่เจ็บเลยดีมากๆโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะเจ็บกว่านี้เพราะฉะนั้น สนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะแกลมมิโน่นะ
โอเค บ๊ายบาย